ช่วง school break ก็ จะเหงา
ลิฟต์ที่นี่จะช้านิดนึงวิ่งขึ้นบันไดไวกว่า
ช่องนี้น้องพลอยบอกว่านักเรียนที่นี่เขาเรียกว่าช่องลมจำลองโรงพยาบาล
ช่องลม
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ Bournemouth นะคะ คืออยู่กันกับน้องพลอย เป็น Student Brand Am ของ Bournemouth University นะคะ เดี๋ยววันนี้น้องพลอยจะพาเราทัวร์มหาลัยกัน หอนักเรียนตรงนู้นใช่ไหมคะ ทางขวามือ อันนี้ก็คือเป็นหอที่ใกล้กับตัว train station เลย ตรงนี้คือเดินไปมหาลัยไกลไหมคะจาก train station
ไกลมากแต่ว่าถ้าเรียนต่อแบบจะต้องนั่งรถขึ้นไปก็จะมี bus stop ตรงนี้ที่ขึ้นไปเรียนได้เลย
อืม ประมาณกี่สถานีคะ
เออสุดสายค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป campus ที่อยู่ใน town กันค่ะ จะเป็นสาย business ปอโทอย่างเดียว
เนี่ยตึกเดียวเลย
อ๋อ โอเค ตึกนี้ก็จะเป็นตึกที่เด็กปอโท business เรียนกันนะ
อันนี้เป็น spring break ก็จะ ไม่มีคนค่ะ
ช่วง school break ก็ จะเหงา นิดหนึ่ง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นตึกเรียนทั้งหมด เจ็ด ชั้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ อันนี้น้องพลอยมาเรียนโปรแกรมอะไรนะคะ
อ่าเรียน Marketing Management Digital ค่ะ
เก่งมาก อันนี้ชอบไหมวิชาเรียน
ถือว่าโอเคค่ะอาจารย์ที่นี่ใจดีมากค่ะ
ได้เลย เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูชั้นที่ปกติเราเรียนกันค่ะ
ลิฟต์ที่นี่จะช้านิดนึงค่ะ เวลาไปเรียนก็คือวิ่งขึ้นบันไดไวกว่า
ไปค่ะ อันนี้อยู่กันที่ชั้นสาม
อันนี้จะเป็นห้องเลคเชอร์ค่ะ
เป็นห้องเลคเชอร์ แล้วคลาสหนึ่งเพื่อนเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
เราชอบไหมแบบมี seminar เราเป็นยังไงบ้างคะ
seminar โอเคค่ะ seminar ก็จะมีเรียนที่ห้องนี้ด้วยถ้าเด็กมันเยอะมากๆแต่เราจะมีห้อง
อืม
seminar เฉพาะอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดู
ได้ได้เลยค่ะ อืม เขาก็จะแบ่งเป็นกลุ่มเล็กๆด้วย
ที่นี้ก็คือคอมก็ใช้ได้เลยค่ะเป็นแบบสวัสดิการที่นี่
ห้องไหนก็จะเป็นห้อง seminar หลายๆห้อง แล้วก็จะมี common area ให้แบบนักเรียนมา นั่งคุยกัน นั่งทำงานกันก่อน ก็อันนี้เราทัวร์ชั้นสามเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชั้นอื่นก็จะคล้ายๆกันหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องสมุดกันต่อ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ปกติเวลาออกก็พลอยจะออกทางนี้กันค่ะ
ลิฟต์ตัวนี้ที่ น้องพลอยบอกว่าชอบเปิดปิดเอง
นักเรียนเข้าประตูนี้ก็ได้แต่ต้องแตะบัตรถึงจะเข้า
อืม
พาไปทางเดินที่หนาวมากๆเรียกว่าช่องลม
ตัวนี้ก็จะเป็นที่เรียน pre sessional ของนักเรียนทุกคน ที่มาค่ะ ถึงแม้ว่าจะเรียน campus อีก campus หนึ่งก็ต้องมาเรียน pre-session ที่นี่ทุกคนเลย
ที่นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือเป็น Bournemouth International College ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนหอหมดเลย เป็นหอของ Kaplan สำหรับนักเรียนที่มาเรียนตัว Bournemouth International College ก็คือจะอยู่หอนี้ได้ ช่องนี้น้องพลอยบอกว่านักเรียนที่นี่เขาเรียกว่าช่องลม
ช่องลม
เพราะว่าปกติลมจะพัดพัดแรงตลอด
พัดตลอด
แต่วันนี้เราโชคดี
ใช่ยังไม่แรงมากค่ะปกติคือแบบตัวปลิวเลยบางทีถ้าลมแรงมาก
ก็คือเดินเช้าเย็นก็คือต้องวัดใจเอาว่ากลับหอจะเจอ
ๆใช่ ค่ะ เจอช่วงลมใช่
ลมแรงแค่ไหน อันนี้ก็คือเป็นหอใน
ใช่
ตึกสีเขียวตรงนี้
แล้วก็
ตึกนี้ก็จะเป็นหอในเหมือนกัน แต่ว่าน้องพลอยจะอยู่หอนอก
หอนอก
ก็คืออยู่ใกล้กันเหมือนกัน
อยู่ใกล้กันก็คือตึกฝั่งนี้ ชื่อ Oxford Point ค่ะ Common room ของที่นี่จะอยู่ชั้นสามค่ะ
ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นชั้นสามค่ะที่มี common area
อันนี้จะเป็นห้อง social space ค่ะ
หอน่ารักมาก เป็นมีทีวีให้ดู แล้วก็เป็น study space คือให้อ่านหนังสือ ตรงนี้ก็จะเงียบ เมื่อกี้เขาจะเปิดเพลง แพงไหมคะหอนี้ ตกวีคละประมาณ
ถูกสุดน่าจะร้อยเก้าสิบห้าค่ะ
อืม
แล้วก็ชั้นนี้จะมีฟิตเนสด้วย
จิมคือดีมาก ครบมาก
ไม่เคยมา ที่นี่เขาจะมีห้องที่เรียกว่าเป็น sea view เราก็จะเห็นวิวทะเลแบบไกลๆออกไปหน่อย
อืม อืม ไปไปดูห้อง สมุดกัน แล้วก็เป็นตึกที่เรียนเลคเชอร์ซะส่วนใหญ่ เด็ก nursing ก็จะเรียนกันที่นี่ เปิด ยี่สิบสี่ เจ็ด เลย
ใช่
เราอยู่ดึกสุด ถึงกี่โมงคะ
เที่ยงคืนค่ะ
เก่งมาก
แต่เทอมนี้ก็คือไม่อยู่เลย <laughs> เทอมนี้อยู่ห้องอย่างเดียว
อันนี้ก็จะเป็นตึก Library ของมหาวิทยาลัยค่ะ ก็คือมีหลายชั้นมากๆ มีประมาณหกชั้น มีทาง Lecture Room Library แล้วก็ข้างนอกตรงนี้ก็คือจะเป็นคาเฟ่เลย อันนี้ก็จะเป็นชั้นหนึ่งนะคะที่ นักเรียนแบบสามารถเข้ามาใช้ตัวคอมพิวเตอร์ได้ แล้วก็มา นั่งอ่านหนังสือกัน แล้วตรงนี้ก็จะเป็น Career Zone ค่ะ ก็คือสามารถแบบมาปรึกษาได้เลยทั้ง part time แล้วก็แบบกรณีที่เราเรียนจบแล้วแบบอยากจะหางานต่อที่นี่ก็คือ full time ก็สามารถมาปรึกษาได้เหมือนกัน แล้วก็นี้เป็น ไอ ที Service Desk นะคะ ก็คือมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ Portal ก็คือมาตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็คือเป็นห้องเรียนที่แบบมีคอมให้ใช้ ก็คือเป็นห้องเลคเชอร์แหละ แต่ว่าถ้าสมมติแบบเราอยากจะใช้คอมข้างนอกคือจะมีข้างนอกตรงแถวๆนี้ให้ใช้ได้ เหมือนกัน
นี่จะมีโซนคอมพิวเตอร์ให้ นักเรียนใช้
And here we met Ye Yen.
Building is basically we built specifically for health and social sciences students. Have like this faith and reflection room, any students can use this, so it's not just religious purpose, but if they just wanna chill, meditate, reflect on themselves, just want a quiet time, we have room like this.
อือฮึ
Maybe just have a quick shot. I don't know. No, there's no one here, so we can. Seminar room. So we'll have like, you know, the table set up like this because the nature of the seminar room is students will be grouped. Smaller simulation ward. So it's
ก็คือ จะ จำลอง สถานโรงพยาบาล มาหมดเลย คือตรงนี้ก็คือจะมีทุกอย่าง ก็จะมี facility ที่มีของเกี่ยวกับโรงพยาบาลทุกอย่าง ตรงนี้เลยค่ะ
You can see in here.
อันนี้ก็คือจำลองห้องทำคลอด อันนี้คือจะเป็นจำลอง โรงพยาบาลเหมือนกัน แต่ว่าเป็นห้องที่ใหญ่ขึ้นค่ะ ก็คือ เหมือนจำลองวอร์ดเลยเวลาที่คนไข้แบบ นอนพัก
So they make it flexible like this, open space, so they can simulate different type of scenario where simulation of ambulance. So this one is like an actual ambulance, what it would look like.
อันนี้ก็คือเป็นเหมือนการ จำลอง รถ ambulance เลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นห้องเลคเชอร์ใหญ่ ทัวร์ตึกเกตเวย์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอีก campus หนึ่งก็คือจะมี bus ระหว่าง สอง campus ให้เรา
ใช่
คือข้ามถนนไปอีกแป๊บเดียว อันนี้เดี๋ยวเราก็ จะเดินไป bus stop
ฝั่งนู้น จริงที่นี่มีปอเอกมีคนไทยที่มาเรียนปอเอกด้วยค่ะ
Nursing ไหมคะ
เออเป็น media
อืม
อันนี้มีเหมือนเป็นแบบ ไอ้ Nerve อะครับผมมันเป็นเหมือน ไอ้ วิทยุของของมหาลัย ซึ่งเป็น เอฟ เอ็ม regulated นะ ฟังได้ทุกคนเก้าโมงถึงสิบโมงทุกวันศุกร์ อันนี้ radio ก็คือแบบจริงๆ มันดู complicated แต่มันใช้งานนะ ก็คือแบบแค่ fade นี่ ถ้าแบบไม่อยากถ้าอยากแบบคุยกับเพื่อน อยากแบบใช้เสียงอะไรเงี้ยไม่ต้อง ไม่เข้า library ก็มาตรงนี้ได้
ห้องตีแบดอะไรเงี้ย
อืม
บาสชมรม ของมหาลัยที่เป็นชมรมสปอร์ตก็จะอยู่ตรงนี้
นี่เป็นโซนที่แบบคุยได้ชั้นหนึ่ง
อืม พอเป็น ห้องสมุดหลักก็ จะใหญ่กว่า
แบบเวิร์กช็อปแปดชั่วโมง ก็คือแบบอยู่ในตึกนี้หมดเลยประมาณนั้นนะครับผม ก็มีห้องคอมประมาณหกห้องมั้ง
อุ้ยน่าเรียนอ่ะ
สมมติถ้าแบบมีสามคนใช่ไหมก็ยืนก็ได้นะ ยืนก็ได้นั่งก็ได้ มีครูเปิดเหมือนกันมั้ง
อืมอืม
แต่ว่า ก็มีสตูดิโออีกสามอัน
ตอนนี้เรามาอยู่กับน้องๆ อันนี้น้องมะนาว มาเรียนอะไรคะ
มาเรียน International Finance and Economics ค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบแบบเอออาจารย์ใจดีรู้สึกว่าอาจารย์พูดไม่ยากก็รู้สึกว่าแบบเออมาครั้งแรกก็ฟังง่าย
หนึ่งข้อดีของ Bournemouth ที่อยากบอก
อาจารย์น่ารักเรียนไม่ยากสนุกแล้วก็แบบเมืองน่ารักด้วยรู้สึกว่ามาครั้งแรกก็แบบเอ้ยมีทะลงทะเลว่าแบบเครียดก็เดินไปฮิวใจเล่นได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
There's a whole load of studios on the ground floor. Um, the big one is the soundstage. We do use that, but I'll leave that for media production because that's their kind of, they'll want to show you that. We have access to most of the equipment in here. This one is a Varicam. The kind of, if you want to shoot sort of a, a, a sort of a, a medium budget movie. Um, so this, this room is open twenty-four seven. Um, the only time it closes is the week between Christmas and New Year.
Hologram images, which will then be combined, creating an A I.
Of contents that includes not only music scenarios, but also music and sound for media, such as films, T V, games, and animation. Very heavy doors as well. We have plenty of multi-sound rooms. Uh, can be produced here as well.
So this is um, actually our T V Studio two. So what we usually have out here is um, a set of studio cameras that will be filming programs out here, and we do things like magazine shows, we do um, chat shows that are out here as well. We've had some music stuff out here before as well, which is quite interesting because the whole building can listen in, which is quite nice. So this is our gallery corridor.
Can we do one more? Let's try one more with the punch. It looks good. It's just we want like, yeah.
ท้ายคลิปเรามาปิดท้ายกันด้วยบรรยากาศในเมือง Bournemouth กันนะคะ เป็นอีกเมืองหนึ่งที่น่าเรียนมากๆ ไม่ไกลจากลอนดอน บรรยากาศดี ไวบ์อบอุ่น มีทะเลให้น้องมานั่งพักผ่อนชิลๆ ร้านอาหารน่ารักน่ารักก็เยอะเลย น้องๆ คนไหนที่ดูคลิปแล้วสนใจอยากมาเรียนต่อที่นี่ ติดต่อพี่ๆ Edvoy ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ